สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายมีสาระดีๆมาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ ผู้ใดที่มีบัตรประชารัฐที่เพิ่นสิโอนเงิน10,000 บาทเข้าให้ทางพร้อมเพย์เนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่ทันมั่นใจว่าเจ้าของได้ผูกพร้อมเพย์ไว้บ่ยายสิพาไปตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบง่ายๆ โดยที่บ่ต้องไปธนาคารให้เสียเวลาเนาะค่ะ แต่ฟังเนาะค่ะ <laughs> แต่ต้องมีแอปของธนาคารเด้ค่ะ แอปธนาคารที่พี่น้องไปเปิดบัญชีไว้นั่นล่ะค่ะ แอปใดก็ได้ไปยายสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปในแอป กดเข้าไปแล้วก็สิพ้อคำว่าบริการเนาะค่ะ ให้พี่น้องกดเข้าไป กดเข้าไปในคำว่าบริการ พอตะกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนขึ้นเบิ่งค่ะ เลื่อนขึ้นเบิ่งสิไปเจอคำว่าพร้อมเพย์ให้พี่น้องกดเข้าไปในพร้อมเพย์อีกค่ะพอกดเข้าไปพร้อมเพย์แล้วนั่นล่ะค่ะข้อมูลของเฮาสิขึ้นมาให้เห็นเบิดเลยค่ะ ว่าเฮาได้ผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารใดบ่เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์มีสาระกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย